เรียนท่านที่เคารพในมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อสองวันนี้ คุณบัวบวรอนันตศิลา เขาก็อยู่ที่เยอรมันมาหลายสัปดาห์แล้ว ก็เล่ามาใน inbox บอกว่าเขาจะไปเที่ยวโปแลนด์แล้วก็อยากจะไปอัลชวิทซ์ โปแลนด์เนี่ยมันอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเยอรมัน เมื่อก่อนก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรปรัสเซีย เรียกว่าปรัสเซียตะวันออก ส่วนอัลชวิทซ์นั่นน่ะก็คือค่ายมรณะที่ฮิตเลอร์จัดตั้งขึ้นมามากมายเพื่อกักขังไม่ใช่เฉพาะคนยิว แต่เป็นพวกโปพวกรัสเซียน หรือแม้แต่คนเยอรมันด้วยกันที่เป็นคู่แข่งหรือผู้ที่ไม่ใช่พรรคพวกเดียวกับฮิตเลอร์ มันก็จับยัดเข้าไปในค่ายกักกันหมด แต่อัลชวิทซ์นั่นแหละมันมีชื่อเสียงในทางเลวร้ายที่สุด ก็เพราะว่ามันเป็นจุดที่นอกจากจะฆ่าฟันคนยิวไปหลายล้านแล้ว ก็มีเตาเผาศพเป็นจำนวนมาก การฆ่าผู้ยิวนั้นน่ะ ตอนแรกก็มีการทำกันประปราย ใช้กระสุนบ้าง และต่อมาก็บอกว่ากระสุนมันแพง คนยิวมีต้องหลายสิบล้านคนจะทำยังไง ก็พยายามจะคิดหาหนทางด้วยจิตใจที่ชั่วร้ายอำมหิต ก็ทดลองเอาคนยิวเข้าไปในรถบรรทุก แล้วก็ติดเครื่องลมแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งก็ฆ่าได้ทีละน้อยเกินไปไม่คุ้มเสียเวลา ก็พยายามจะคิดกันขึ้นมาว่าจะทำอย่างไร ก็พอดีครั้งหนึ่งเกิดเหตุการณ์ทหารเยอรมันเนี่ยมันใช้ยาฆ่าแมลงที่เรียกว่าไซคอนบี แล้วก็เกิดความผิดพลาดพลั้งเผลอ แก๊สไซคอนบีเนี่ยมันก็ทะลักออกมา ทหารเยอรมันคนนั้นก็สลบไป ก็มีการศึกษากันว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นแค่นิดเดียวเนี่ยก็ยังสลบเลย ดังนั้นเอาไปฆ่าคนยิวได้ไหม ปรากฏว่าไอ้นี่ละตัวร้ายเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำการฆ่าฟันคนยิวกันเป็นอุตสาหกรรมเลย วันหนึ่งก็หลายพันคน เหตุผลที่มันจำกัด เพราะว่ามันไม่มีแรงงานที่จะขนศพไปทำกรรมวิธีต่างๆ มันก็เลยต้องทำได้แค่วันละ สองพัน กว่าคน ก็คูณเข้าไป คูณเข้าไป คูณเข้าไป อัลชวิทซ์ก็มีชื่อเสียงในเรื่องเป็นแหล่งสังหาร ผู้ใดที่เข้าไปในอัลชวิทซ์แล้วเนี่ยน้อยรายมากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป คนที่จะไปโปแลนด์หลายคนที่เขาทราบประวัติศาสตร์ เขาก็อยากจะไป ผมไปโปแลนด์ครั้งเดียวนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สี่สามสิบห้า ผมก็ คิดเหมือนกันตอนนั้น ตอนนั้นเป็นแค่พันตรี ก็อยากจะไปดู แต่ ขณะนั้นแม้จะไม่เรียนทางด้านอภิธรรมอะไรเลย ไม่รู้เรื่องอะไร แต่ก็คิดว่ามันไม่ดีหรอกที่อย่างนั้นน่ะ ก็เลยไม่ได้ไป คนอื่นเขาก็ไปกันหลายคน ผมก็ไปเดินเล่นที่สวนโชแปงถ่ายรูปต่างๆมา เก็บกลับมา แต่พอหลังนี้พอเรียนอภิธรรมเลย เลย มีความรู้สึกว่าโชคดีมากที่ไม่ได้ไปสถานที่เหล่านั้น ผมก็เลยเตือนบัวบวรไป บอกเฮ้ยอย่าไปเข้าใกล้ ที่เหล่านั้นมันเป็นที่เลวร้าย เหตุผลเป็นอย่างไร ผมจะเล่าให้ฟังต่อไป อยากจะยกมากรณีหนึ่ง ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผมไปที่เขมร การเดินทางนั้นเป็นการเดินทางไปราชการ หลายคน เราเอาเครื่องบินไปลงที่สนามบินโปเชงตง แล้วก็มีกำหนดการที่จะไปราชการอยู่หลายวันที่นั่น ผมก็มีเพื่อนนายทหารเขมรคนหนึ่ง ชื่อ ดงซาเม็ด ทางเพื่อนๆเราก็เรียกเขาว่า สุเมธ เพราะมันคล้ายๆภาษาไทยดี จะเรียกดงซาเม็ด เพราะว่าแก้ไขพอใช้เอียงซาเม็ด จะเรียกซาเม็ดเนี่ย มันก็ดูแปลงๆปาก ก็เลยใช้คำเรียกเขาว่าสุเมธ สุเมธ เขาก็เป็นคนที่เล่าประวัติต่างๆให้ฟัง เพราะเขาเป็นนายทหารยุคเขมรแดง เขาสู้รบกับพวกเวียดนาม เขาก็ทำการ อยู่ในกลุ่มเดียวกับ เมื่อก่อนนี้เขาอยู่กับพอพจน์ แล้วก็ มาแปรพักมาอยู่กับ ฮุนเซนในช่วงที่สงครามยังไม่จบ ขณะนั้นเวียดนามก็บุกเข้ามา ตอนแรกเขาก็ไปสู้รบกับ เวียดนามด้วย ที่เขมรน่ะ ผมไม่ได้ไปดูถูกคนเขมรเหมือนไอ้พวกชาวบ้านทั้งหลายในเมืองไทยหลายคนที่ไป ดูหมิ่นดูแคลนเขา ผมให้เกียรติเขา เพราะประวัติศาสตร์เขาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมานานโดยชนชาติขอม ถึงแม้ขอมไม่ใช่เขมร แต่ก็ นึก อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ก็มีการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมหลายประการต่อเนื่องกันมา ท่านทราบไหมครับ ประมาณปีพุทธศักราช พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขอมมีอำนาจมากที่สุด เหตุผลที่เขามีอำนาจ เพราะเขาสามารถควบคุมได้สองสิ่ง หนึ่ง ควบคุมคน สอง ควบคุมน้ำ ท่านลองสังเกตดูหลายท่านคงเคยไป ในประเทศไทยนี้ก็มี เช่นปราสาทหิน พนมรุ้ง นั่นแหละพวกขอมสร้าง แล้วก็มาถึง ปราสาทหินพิมาย มาถึงการงัดจังหวัดกาญจนบุรีก็มีปราสาทหิน นั่นคืออิทธิพล ของขอม ที่ปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยท่านจะเห็นว่า เขาอยู่บนที่สูง แต่เขาสามารถจะทดน้ำขึ้นไปได้ การสร้างปราสาทของขอมนั้นมีไว้เพื่อบูชา พระเจ้าหรือเทพเจ้า ไม่ใช่มีไว้เพื่ออยู่อาศัย อย่าไปคิดว่าเหมือนกับปราสาทราชวังของไทย ซึ่งเป็นที่อยู่ของ พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ เขาไม่ใช่ขอมสร้างปราสาทในลักษณะของสถานที่บูชา ดังนั้นจึงต้องสร้างสูงเพื่อเข้าใกล้เทพเจ้า แต่ต้องมีสระ เพื่อทำความสะอาดชำระร่างกายให้หมดจดก่อนที่จะไปทำพิธีบวงสรวง ในปราสาทก็จะมีสองสิ่งที่สำคัญ ตามแนวความคิดของฮินดู ก็คือศิวลึงและโยนิ โยนิหรือโยนีท่านก็ทราบดีแล้วว่าคืออะไร ศิวลึงก็เช่นกัน เขามีความคิดว่า มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมันเกิดมาขึ้น มาได้เนี่ยก็เพราะสองสิ่งนี้ จึงถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การทำน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ยาก เอาน้ำราดลงไปบนปลายศิวลึงให้ไหลลงมา ศิวลึงตั้งอยู่บนโยนิ จะมีร่องเล็กๆให้น้ำไหลออกมา แค่นั้นแหละครับ ราดน้ำลงไป พอออกมาทางร่องนี้ก็นำน้ำนั่นแหละ ไปใช้ ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว เพราะผ่านทั้งศิวลึงและโยนี นี่คืออำนาจของขอมที่ยิ่งใหญ่มาก เขามีความเจริญทางเทคโนโลยีสูง สามารถจะควบคุมน้ำได้ สามารถจะตัดหินก้อนใหญ่ๆได้ แม้ปัจจุบันนี้ เขาเกิดความเสื่อมโทรมจากการเกิดสงครามกลางเมืองมาหลายสิบปี และก็ยังเป็นประเทศเล็ก ปัจจุบันนี้จีนก็พยายามไปครอบงำ แต่ ดูถูกดูหมิ่นเขาไม่ได้ครับ อย่าไปกระแนะกระแหนนักเลย ไอ้คนที่ว่าเขมรจะแฮปจะอ้างสิทธิ์อย่างนู้นอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องของปุถุชนนะครับ ธรรมดา ผมเป็นคนที่ให้เกียรติ เพื่อนบ้าน ทุกประเทศ เพราะเขาก็มีประวัติพัฒนาการมายืนยาว เหมือนกับพวกเราเหมือนกัน งั้นพอ ไปเขมรครั้งสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย ผมก็ไปที่ปราสาท เขมรินทร์ อย่างที่เห็นในภาพนี้ ท่านที่มีอายุสัก ห้าสิบ ปีขึ้นไป คงเคย ผ่านการดูละคร เรื่องเขมรินทร์อินทิรา เขาก็เอาชื่อมาจากปราสาทนี้ แล้วก็ตั้งเป็นนิยายขึ้นมานะครับ ผมก็จะไม่เล่าเรื่องย่อหรอก ไม่ใช่ประเด็นวันนี้ นอกจากนี้มันมีพื้นที่ที่เป็นสิ่งที่สลดหดหู่ อันดับแรกเลยก็คือ Killing Field ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก เรียกว่าทุ่งสังหาร คือในยุคของพอพจน์หรือเขมรแดงนั้น มันมีแนวความคิดก็เหมือนไอ้พระอิตีเนี่ยแหละครับ เหยียดเหยียบย่ำเหยียดหยามคนรุ่นเก่า มองดูถูกว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยเป็นตัวถ่วงต้องเอาไปฆ่าทิ้งให้หมด มันก็ทำอย่างนั้นจริงๆ ก็เอาคนไปฆ่าในพื้นที่ต่างๆ มีอยู่จุดหนึ่งไม่ห่างจากกรุงพนมเปญนัก เรียกว่า Killing Field เขาก็เกณฑ์คนไป แล้วก็มีหลุมใหญ่ๆ ฆ่าฟันผู้คนจำนวนมาก ถีบลงหลุมแล้วก็กลบ อย่างภาพที่ผมนำมาให้ท่านดูนี่นะครับ ผมไปถ่ายมาเองไม่ได้เอามาจาก Google Google ที่ไหน เขาจะทำเป็นสถานที่คล้ายๆกับสถานที่ระลึกถึงความโหดเหี้ยมของมนุษยชาติ ก็จะมีอาคารสูงเนี่ยเป็นตึกแรกเข้าไปแล้ว ก็จะเต็มไปด้วยพวกหัวกะโหลก หรือว่าวัตถุเครื่องใช้ต่างๆของผู้ที่ถูกสังหารไปนับจำนวนไม่ถ้วน ส่วนใหญ่ก็นิรนาม เพราะว่าไม่มีใครสนใจ ว่าใครเป็นใคร มีหน้าที่อย่างเดียวฆ่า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  ก็มีหัวกะโหลกมากมาย เป็นหลุมๆ บางหลุมก็เจ็ดสิบแปดสิบ บางหลุมก็เป็นร้อยๆ เรียงรายกันไปในบริเวณนี้ ดังนั้น พอไปที่สถานที่นี้ก็เกิดความสลดหดหู่ แต่มันก็ยังไม่มีประวัติการทารุณมากมาย เพียงแต่ฆ่าอย่างเดียว นี่ก็แสบแล้ว กลับมาที่เมืองหลวงใหญ่ก็คือกรุงพนมเปญ กรุงพนมเปญนี่มีคุกที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกในทางความทารุณโหดร้ายขนาดหนัก จะด้อยกว่าเอาชวิทซ์ก็เพราะว่าคงขนาดมันเล็กกว่าเท่านั้นเอง นั่นเรียกว่าคุกตูสเลง ผมไปที่ตูสเลงนี้เหมือนกัน พร้อมๆกับคณะอีกหลายคน ตูสเลงเนี่ย ในอดีตมันเคยเป็นโรงเรียน เพราะว่าพวกเขมรแดงเนี่ยต้องการพื้นที่ที่มีบริเวณกว้างขวางเพียงพอ ที่จะใช้ในการสอบสวน ฝ่ายตรงกันข้าม หรือผู้ที่บริสุทธิ์ที่ตนเองเนี่ยต้องการนำมา สร้างความทุกข์ทรมานในที่นี้ และต้องอยู่ใกล้ด้วย ก็เลยไปเลือกเอาตูสเลง ก็มีลักษณะเป็นเหมือนก็มันคืออาคารเรียนนั่นแหละครับ จากนั้นก็มาดัดแปลง เอาลูกกรงใส่เข้าไป เอาอุปกรณ์การทรมานใส่เข้าไป อย่างในภาพที่ผมถ่ายมาจากภาพแสดงที่ในคุกตูสเลงนั่นเอง เป็นภาพการทรมานของเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย จับเขานอนอยู่บนเตียงแล้วก็ล่ามเอาไว้จนตายคาเตียงไป อุปกรณ์ ในการทรมานต่างๆเนี่ยก็มีการแสดงอยู่ว่าหลายชิ้นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโซ่ทั้งคือคา หรือแม้แต่แส้หรือหวายที่ใช้หวดนักโทษ ผมนำภาพ ตุ่ม สองใบนี้ มาให้ดู ขอประทานโทษเรียกโอ่งนะครับ ตุ่มมันจะเล็กกว่าโอ่ง เอาเอาโอ่งแล้วกัน ไอ้โอ่งสองใบเนี่ยมันมีประวัติเลวร้ายมาก ขนาด ผมเดินทางไปก็อายุมากแล้ว ก็เป็นพันเอกแล้วล่ะ พันเอกพิเศษด้วย แต่ก็ยังไม่อยากเข้าใกล้ เพราะว่า ไม่ทราบว่ามัน จับคนไปกดน้ำเนี่ย กี่ศพแล้วในโอ่งในตุ่มสองใบเนี่ย และที่มุมด้าน อีกด้านหนึ่งเนี่ย ที่เมื่อสักครู่นี้ผมนำภาพมาให้ดูดูเรื่องห้องทรมาน ก็จะมีภาพ ภาพพวกนี้คือก่อนที่มันจะฆ่า มันจะถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐาน ก็เหมือนกับมาดามทุสโซ ที่มีหน้าที่ในการปั้นหัว ของขุนนางฝรั่งเศส ตอนที่ ไอ้โรชปีแยร์มันจับมาตัดคอด้วยกิโยติน เพื่อเป็นหลักฐานว่าขุนนางคนนี้ตายแล้วตายแล้ว ก็ให้มาดามทุสโซเนี่ยปั้นหัวไว้ จึงมีหัวมากมายนับไม่ถ้วน เป็นหลักฐานว่าได้ฆ่าไปแล้ว ไอ้พวกเขมรแดงก็เอาคนเคราะห์ร้ายนี้มาถ่ายรูปทุกคนที่เข้าตูสเลง ส่วนใหญ่ตายเรียบ แต่ต้องถ่ายรูปไว้ก่อนเป็นประวัติ ไอ้โอ่งเนี่ยมันเขาก็ทำภาพไว้ว่ามันทรมานอย่างไร มันจับคนกดน้ำ มันกระทำการทารุณโหดร้าย แล้วก็ไอ้หลักที่มันจับนักโทษโยงขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ ก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ผมไม่แนะนำให้ท่านไปนะครับ เพราะผมต้องการอยากจะเตือนว่า สถานที่เหล่านี้มันเป็นสถานที่แห่งความชั่วร้าย คนที่ตายในพื้นที่เหล่านี้เป็นคนที่ได้รับวิบากชั่ว เราไม่ทราบว่าเขาทำเคราะห์กรรมอะไร เขาจึงถูกจับไปทรมาน ไม่ว่าเป็นที่อัลชวิทซ์ที่ ค่ายกักกันต่างๆของฮิตเลอร์ในยุโรป หรือแม้แต่ใน เขมร ในตูสเลง ในทุ่งสังหาร คนที่ถูก ทุกขเวทนาเหล่านี้ เขาเสวยวิบากชั่ว เพราะกรรมชั่วที่เขาเคยกระทำมาในอดีต ซึ่งเราไม่ทราบว่าเขาก่อกรรมอะไรมา การตายของเขาเนี่ยก็เป็นการตายในสภาพที่เจ็บปวดทรมานอย่างถึงที่สุด ความทุกข์ ความโกรธ ความแค้น ความเศร้าเสียใจ ในทางพุทธศาสนาจัดเป็นกิเลสประเภทที่เรียกว่าโทสะ ดังนั้น คนที่ฆ่าคนอื่นนั้นบาปหนักอยู่แล้วเพราะผิดศีลข้อหนึ่ง แต่คนที่ฆ่าตัวเองตายเนี่ยบาปหนักกว่าขึ้นไปอีก เพราะว่าการฆ่าตัวเองนั้นมันต้องใช้ความพยายามอย่างสูง ท่ามกลางความสลดจิตใจจะตกต่ำถึงที่สุด คนที่ฆ่าตัวตายทุกคนไปนรกทั้งนั้นไม่มีทางที่ไปสู่สุคติภูมิได้เลย เพราะจิตใจเขา ต่ำถึงขีดสุด จึงปลิดชีวิตตนเองได้ ลักษณะ ของการประสบเคราะห์กรรมอย่างนี้ เมื่อเขาจุติก็คือตายไปแล้วเนี่ย แน่ละครับ เขาทำวิบากชั่วมา เขาจึงได้รับเคราะห์กรรมอย่างนี้ เขาก็ไปปฏิสนธิในภูมิที่ต่ำ อาจจะเป็นเปรต เป็นอสุรกาย หรือจะไปเป็นสัตว์นรกต่อ ก็เป็นไปได้สูงมาก ถ้าเป็นสัตว์นรกมันก็หลุดไป เพราะว่ามันไม่สามารถจะมาติดต่ออะไรกับใครได้เลย เพราะไม่มีวีซ่าออกจากนรกภูมิ แต่ผู้ที่เป็นไปปฏิสนธิเป็นเปรตเป็นอสุรกาย จิตใจเขายังผูกพันอยู่สถานที่ที่เขาตายอย่างทุกข์ทรมาน เขาอาจจะวนเวียนอยู่แถวนั้น แต่ไม่ใช่แปลว่าเขาเร่ร่อน เขาไปเกิดแล้วแต่เกิดเป็นอสุรกาย เกิดเป็นเปรตนั่นเอง ทางพุทธศาสนาเราไม่มีคำว่าผี เราไม่มีคำว่าวิญญาณเร่ร่อน เพราะมันไม่จริง พวกชาวบ้านมันไม่รู้เรื่องอะไร ตายปุ๊บเกิดปั๊บ นี่คือหลักใหญ่ครับ และถ้าตายอย่างทรมานเขาก็จะอาจจะวนเวียนอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นน่ะ เพราะเขามีความผูกพัน เขาได้ความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส ดังนั้นไอ้สถานที่เหล่านี้มันจึงเป็นที่ชุมนุมของสัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิ จิตใจก็เต็มไปด้วยโทสะ เต็มไปด้วยความเศร้าโศกสลดความทุกข์ทรมาน ทุกแห่งเหมือนกันหมด เหตุผลที่ผมเข้าใจตูสเลง เพราะว่าผมเพิ่งเริ่มศึกษาทางด้านพุทธศาสนาในมุมของพระอภิธรรม จึงเริ่มเห็นภาพ และก็รู้สึกดีใจที่ตัวเองไม่ได้ไปเที่ยวค่ายอัลชวิชอย่างที่หลายๆคนที่เขาไปด้วยกันเนี่ยเขาไปกัน ผมไม่อยากเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้ เพราะว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นศูนย์รวมของคนที่ตายด้วยความทุกข์ยาก เราเรียกว่าภูมิ ภูมิในพุทธศาสนาแปลว่าที่อยู่ นรกภูมิก็เป็นที่อยู่ของพวกสัตว์นรก มนุษยภูมิก็เป็นที่อยู่ของพวกมนุษย์ มนุษยภูมิมีสี่แห่ง โลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้เราเรียกว่าชมพูทวีป นอกจากนั้นก็ยังมีอีกสี่ทวีป ซึ่งมีมนุษย์เหมือนกัน แต่หน้าตาไม่เหมือนเรา แต่จัดว่าเป็นมนุษย์ เรียกว่าอุตตรกุรุทวีป บุพวิเทหทวีป และกัปปะโคยานทวีป อีกสี่แห่งเนี้ยไปอยู่ที่ไหนมันก็ระบุไว้เหมือนกันในพระไตรปิฎก แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการจะนำมาเสนอ เราโชคดีที่สุดในบรรดามนุษย์ทั้งสี่ภูมิ ผู้ที่เกิดในชมพูทวีปโชคดีที่สุดตรงที่ว่า องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจะมาปฏิสนธิในชมพูทวีปเท่านั้น ท่านจะไม่ไปปฏิสนธิในทวีปอื่น แม้จะเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ท่านจะไม่ไป และจะไม่ไปปฏิสนธิในเทวภูมิ หรือภูมิใดทั้งสิ้น นอกจากมนุษยภูมิ ก็คือที่อยู่ของพวกมนุษย์ ถ้าหากดูง่ายๆ ท่านลองดูพวกสัตว์ สัตว์เขาก็อยู่เป็นพื้นที่ของเขา เรียกว่าเป็นภูมิของเขา แม้แต่ปลา ปลาเนี่ยมีการแบ่งระดับชั้น ปลาน้ำตื้น ปลาน้ำลึก ในแต่ละชั้นนั้นจะมีปลาต่างชนิดอาศัยอยู่ ไม่ต้องไปดูอื่นไกล บ่อปลาที่ชาวบ้านขุดเนี่ย เขาจะมีปลาหลายระดับ ซึ่งเขาจะไม่ยุ่งกัน เพราะเขาอยู่คนละชั้นความลึก ถ้าท่านต้องเกินต้องการเจอปลาวาฬสีน้ำเงิน อยู่ทะเลลึกๆ ก็ต้องดำลงไปดูไกลหน่อย เพราะว่าลงไปได้ลึกมาก ถ้าอยากจะดูปลาทูน่าไม่ยากอะไร ตีอวนเดี๋ยวก็เจอ เขาอยู่คนละชั้นเรียกว่าคนละภูมิ ดังนั้นสัตว์ทุกชนิด สัตว์เนี่ยไม่หมายถึงสัตว์เดรัจฉานนะครับ สัตว์ตามความหมายของพุทธศาสนา คือทุกสิ่งที่มันมีจิตและเจตสิก ตั้งแต่ต่ำสุดคือสัตว์นรก ขึ้นไปสูงสุด คือพระอริยะทั้งหลายอยู่ในชั้นโลกุตระ ก็เรียกว่าสัตว์ทั้งหมด ก็จะอยู่เป็นกลุ่มๆเหมือนกัน พวกที่ตายด้วยความทรมานจากไอสถานที่ทารุณโหดร้ายนั้น เขาก็จะไปชุมนุมอยู่ในนั้น ในสถานที่ที่เลวทรามหรือเป็นสิ่งไม่ดี เช่นพวกผับ พวกบาร์ พวกซ่องโสเภณี ก็มีการสั่งสอนกันมา ผู้ใหญ่ก็สอนอยู่ที่เหล่านั้นน่ะ เทพเทวาท่านไม่อยู่หรอก เพราะเป็นที่ชั้นต่ำ พวกไอไอสัตว์ที่ไปอาศัยอยู่ในนั้น ที่ไม่ใช่มนุษย์ ก็พวกอสุรกาย พวกรากษส พวกเปรต ก็ไปอยู่ในสถานที่แบบนั้น เพราะว่ามันเป็นภูมิที่ถูกจริตของเขา ไม่ต้องไปดูอื่นไกลเลยครับ ดูพรรคการเมืองก็ได้ สสชั่วช้าสารเลว ไปอยู่พรรคไอตีทั้งนั้น เพราะอะไรล่ะครับ นั่นเป็นภูมิของพวกมัน ภูมิที่มีคนระดับเดียวกับมันคือชั่วช้าทั้งหมด ไปสุมหัวกันอยู่ที่นั่น ทำไมครูชั่วไปอยู่ที่สามย่านไปอยู่ท่าพระจันทร์ มันก็คือภูมิของพวกมัน คนคอเดียวกันอยู่ที่นั่น ท่านเคยได้ยินครูที่ม.บุรพาไปก่อกรรมทำเข็นปั่นป่วนเด็กไหม ไม่มี ท่านเคยได้ยินครูที่มหาราชภัฏลพบุรีไปปั่นหัวเด็กให้เป็นสามขีดไหม ไม่มีข่าว ท่านเคยได้ยินไอ้ครูธรรมศาสตร์ปั่นหัวเด็กให้ต่อต้านสถาบันไหม เพียบ ทำไมมันต่างกัน นั่นแหละครับ ภูมิของมัน ต่างคนต่างอยู่ภูมิของตัวเอง ต่างสัตว์ต่างอยู่ภูมิ อยู่ในภูมิของตนเอง ก่อนจะจบผมอยากจะเล่า ตอนที่ผมไปศึกษาที่อิสราเอล ด้วยทุนของรัฐบาลเขานะครับ ผมก็ไปที่พิพิธภัณฑ์ฮอโลคอสต์หรือพิพิธภัณฑ์อเวจี คือเขาแสดงให้เห็นว่าพวกยิวเนี่ย ตกระกำลำบากถูกฆ่าฟันมาตั้งแต่ยุคโรมันยุคอียิปต์มาจนถึงยุคของฮิตเลอร์และก็ในยุโรป หลายประเทศคนยิวอยู่ที่ไหนก็มักเป็นที่รังเกียจเพราะว่าเก่งกว่าเขา ขยันอดทน ดังนั้นก็ร่ำรวยกว่าคนท้องถิ่น คนท้องถิ่นมันก็อิจฉา ก็พยายามจะ หาเรื่องเบียดเบียนรังแกยึดทรัพย์ชาวยิว แต่รัฐไหน ชาติไหนไม่มีคนยิว เงินก็ไม่มี เพราะว่าตัวเองก็ หากินสู้เขาไม่ได้ มันก็เหมือนกับ เกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง ก็ให้คนยิวเข้าไป พอยิวเอาเงินทองเข้าประเทศมากมาย ก็อิจฉาเขา เสร็จแล้วก็ยึดทรัพย์เขา ยึดไปสักพักเงินหมด อ้าวให้คนยิวเข้ามาอีก มันก็จะวนอย่างนี้ เขาก็ ทำพิพิธภัณฑ์นี้ให้ดูว่าคนยิวเนี่ยถูกเบียดเบียนรังแกเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในชาติ มีความรัก พร้อมที่จะเสียสละเพื่อประเทศชาติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ไทยใหม่มันไม่มีเพราะมันสบาย มันไม่เคยลำบาก เนื่องจากว่ายุคความยากลำบาก มันอยู่ในยุคคนรุ่นผม ยุคเบบี้บูมหลังสงครามโลกครั้งที่สอง คนพวกนี้ไทยใหม่อายุสิบยี่สิบไม่ได้รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น นอนห้องแอร์ ขับรถเก๋งพ่อขับรถไปส่งที่โรงเรียน ไม่ต้องแย่งกันโหนรถเมล์เหมือนกับที่ผมเคยผ่านมาแล้ว มันก็เลยไม่มีความภาคภูมิใจไม่ผูกพันใดๆ เพราะความไม่รู้ เขาก็ต้องให้คนโดยเฉพาะยิ่งคนยิวที่ อยู่ประเทศอื่นๆและอพยพไปอยู่ในอิสราเอลไปดู ก็แสดงถึงความทารุณโหดร้ายที่คนคนยิวนั้นถูกเบียดเบียนรังแก แต่ขณะเดียวกันก็มีการแสดงถึงการหย่อนใจ พวกยิวที่อยู่ในค่ายกักกัน อยู่ในเกตโตโปแลนด์ ก็มี บาร์มีผับแม้แต่มีโสเภณี เป็นการผ่อนคลาย แน่ละครับ คนยิวก็ยึดมั่นศาสนามาก เอ้าทำไมมีโสเภณีล่ะ มันก็เป็นธรรมดามนุษย์ เขาก็ไม่ได้บรรลุอะไรนักหนานี่ครับ ก็มีเหล้า มีผู้หญิงให้เที่ยวถ้ามีเงิน ก็แสดงให้เห็นทุกมุมว่าแม้ในค่ายกักกันลำบากขนาดไหน มันก็ยังมีมุม ที่เรียกว่ามุมมืดที่หาความสุขผ่อนคลาย สนองตอบกิเลสราคะเหมือนกัน พอเห็นภาพเหล่านี้เราก็จะเกิดความสังเวช เกิดความเข้าใจ ผมจึงอยากจะย้ำเตือนวันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็เล่าไปเรื่อยๆ ตามประสาคนชราที่ผ่านอะไรมามากกว่าคนจำนวนมากในประเทศนี้ อยากให้เห็นว่าสถานที่ไม่ดี ที่ทางพุทธเรียกว่าที่อโคจร อย่าเข้าไป ไม่ใช่แต่เฉพาะไม่ดีในปัจจุบัน แม้มันไม่ดีในอดีต ก็อย่าเข้าไปใกล้ เพราะเราไม่ทราบว่ามีอมนุษย์ประเภทใดอยู่ในพื้นที่นั้นหรือไม่ ดังนั้นเพื่อให้ปลอดภัยไว้ก่อน อย่าไปยุ่งกับมัน ผมมีประสบการณ์หลายประการเกี่ยวกับเรื่องอมนุษย์ แต่ว่าไม่ได้มีความต้องการจะมาเล่าในที่นี้ เพราะคนที่ไม่มีพื้นความรู้ ฟังไปก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็จะมาดูหมิ่นเหยียดหยามตามภาษาคนตื้นเขินยุคใหม่มันก็พอมี อันนั้นผมก็จะไม่เล่าเรื่องประสบการณ์ แต่ถ้าหากเจอกันกลุ่มเล็กๆ ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมเจออมนุษย์ประเภทใดบ้าง ในกรณีใด วันนี้อยากจะเตือนไว้ วันก่อนผมเตือนบนบวรไปว่าอย่าไปเอาชวิทซ์เลย ไปเที่ยวสวนโชแปง ไปดูเมืองกลางเมืองเขามีจัตุรัส เขาจะวาดรูปมานั่งดูเจริญหูเจริญตา ดีกว่าสถานที่เหล่านั้น อมนุษย์เร็วๆไม่ไปอยู่แล้วครับ ก็มีแต่อมนุษย์ชั้นดีก็คือพวกเทพเทวดาทั้งหลาย เพราะอยู่ในสถานที่ดีๆ และเขาก็เชื่อฟังผมก็ดีใจ ผมเตือนเขาไปแล้ว แต่ว่าเพื่อให้ความรู้เนี้ยกระจายออกไปในวงกว้างในหมู่กัลยาณมิตร จึงมาเตือนซ้ำอีกครั้งหนึ่งทางช่องทางนี้ ท่านใดจะเชื่อหรือไม่ไม่ใช่เรื่องของผม และไม่สิ่งที่ผมจะต้องแคร์ ผมเพียงแต่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วเท่านั้น ท่านใดจะรับได้หรือไม่ นั่นเป็นแล้วแต่วิบากของแต่ละคน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมทั้งสิ้นครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ